สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาสอนร้อยพวงมาลัยค่ะ เป็นอีกลายหนึ่งที่ทำไม่ยากนะคะ ใช้ลูกปัดเม็ดสาคูขนาด หก มิลทำค่ะ ใช้โทนสามสีนะคะ มีฟ้าขาวแล้วก็เหลืองนะคะ เอ็นเราจะใช้เบอร์ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ก็ได้นะคะ ให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นนะ เริ่มต้นเราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นห้าแถวค่ะ โดยเริ่มจากแถวที่หนึ่ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แถวที่สองจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้แถวที่สามค่ะ แล้วก็แถวที่สี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตเห็นว่ามันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นลายขึ้นมานะคะ พอแถวที่หกเราจะทำเป็นแท่งวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามาร้อยเชื่อมเป็นวงกลมให้เป็นพวงมาลัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยสายอุบะมาใส่ร้อยเชื่อมเป็นตัวพวงมาลัยแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำแถวที่หนึ่งนะคะ ให้ใส่สี่เม็ดก่อนค่ะ ร้อยสี่เม็ดลงไปแล้วก็สวนเม็ดที่สี่ลงมาค่ะ จากนั้นเส้นทางขวาให้ใส่หนึ่งเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สอง ส่วนเม็ดที่สองลงมาค่ะ ใส่สีอะไรบ้างเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่งซ้ายสอง ส่วนเม็ดที่สองลงมานะคะ ก็คือวิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ ขวาหนึ่งเม็ดซ้ายสองเม็ดค่ะ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ใส่ใส่สีอะไรบ้าง เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราใส่สีถูกตำแหน่ง มันก็จะเริ่มเกิดเป็นลวดลายขึ้นมานะคะ ก็จะได้หนึ่งแถวออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปวิธีจะขึ้นแถวใหม่ ก็คือเราจะขึ้นแถวที่สองค่ะ ให้ใส่ฝั่งเดียวนะคะ ใส่ฝั่งเดียวสามเม็ด แล้วก็สวนเม็ดที่สามลงมาค่ะ ให้เอ็นมาอยู่ด้านข้างค่ะ เราใส่สามเม็ดด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะ เส้นด้านล่างเส้นนี้นะคะ ใส่ลงไปสามเม็ดแล้วก็สวนเม็ดที่สามลงมาค่ะ เมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวา ให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเส้นทางซ้ายใส่สองเม็ดค่ะ แล้วก็สวนเม็ดที่สองลงมานะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่เส้นทางซ้ายสองส่วนเม็ดที่สองลงมา คือวิธีทำทำเหมือนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่สองเม็ดทางซ้ายสวนลงมา ใส่สีอะไรบ้าง เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้จนสุดแถวค่ะ ต่อไปเราก็ขึ้นแถวใหม่นะคะ แถวที่สาม ย้ายเอ็นมาด้านข้างเหมือนเดิม แล้วก็ใส่สามเม็ดเส้นที่อยู่ด้านล่าง ส่วนเม็ดที่สามลงมาค่ะ เส้นทางขวาก็ร้อยไปด้านข้างหนึ่งเม็ด ก็คือวิธีทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนแถวที่สอง ขึ้นเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่สองเม็ดส่วนเม็ดที่สองลงมา สามแถวเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สี่ค่ะ ขึ้นแถวที่สี่ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่สามเม็ดและส่วนเม็ดที่สามลงมาค่ะ ทุกครั้งที่ขึ้นแถวใหม่เราจะใส่สามเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดส่วนเม็ดที่สองลงมาทำเหมือนกันนะคะ ข้อควรสังเกตก็คือเราใส่สีเม็ดให้ตรงตามวิดีโอค่ะ ถ้าเราใส่สีผิดลายจะเพี้ยนนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่ห้าวิธีทำก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดส่วนเม็ดที่สองลงมา ทุกครั้งที่สวนลงมาเส้นทางขวาอย่าลืมสอดเอ็นไปด้านข้างหนึ่งเม็ดนะคะ แต่วิดีโอไม่ได้ทำให้ดูต้องขออภัยด้วยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ จะได้มาทั้งหมดห้าแถวแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำแถวที่หกค่ะ ให้เอ็นมาอยู่ด้านข้างเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ใส่ให้ถูกเส้นนะ ร้อยเชื่อมไปเม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะ เม็ดที่กระพริบสีแดงค่ะ มันก็จะออกมาเป็นฐานด้านล่างเป็นหกเม็ดนะคะ และตอนนี้อยู่ใน เอ็น สามเม็ด ให้เราหยิบหนึ่งเม็ดมาค่ะ แล้วก็สวนลงไปนะคะ จากนั้นเส้นทางขวาร้อยไปด้านข้างหนึ่ง และเส้นทางซ้ายก็ร้อยไปด้านข้างหนึ่งค่ะ ก็จะอยู่ใน เอ็น สาม ให้เราใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมาเหมือนเดิมนะคะ สรุปก็คือแถวที่หกเราจะใส่หนึ่งเม็ดไปทุกช่องเลยค่ะ ทุกครั้งที่ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยไปด้านข้างหนึ่ง ซ้ายร้อยไปด้านข้างหนึ่งค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าใส่เม็ดสีอะไรให้มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราจะดูลายออกเลยค่ะว่าเม็ดต่อไปเราต้องใส่สีอะไร อย่างตรงนี้เราก็จะใส่สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า ถ้าเราใส่สีผิดลายก็จะเพี้ยนนะคะ เราจะรู้เลยว่าต้องใส่สีอะไร ให้เราดูเม็ดที่อยู่ข้างๆนะคะ อันนี้เป็นเม็ดลูกปัดขนาดสิบมิลค่ะ จะเอามาใส่ไว้ด้านในตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างในมันโล่งๆค่ะ ถ้าเราไม่มีลูกปัดสิบมิลเราก็ใช้กี่มิลก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปซะหน่อยเนาะ มันเป็นหกแถวแล้วมันจะดูโล่งค่ะ หรือเราจะใช้สายยางแบบนี้แทนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปด้านในค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ใส่หนึ่งเม็ดไปทุกช่องเลยนะคะ ทำไปจนสุดแถวค่ะ ทุกครั้งที่ใส่เม็ดสวนลงมาขวาอย่าลืมร้อยสอด เอ็น หนึ่ง และซ้ายอย่าลืมร้อยสอด เอ็น หนึ่ง ก่อนทุกครั้งนะคะ พอสุดแถวตรงนี้ให้เราใส่หนึ่งเม็ดแล้วก็มัดเลยค่ะ เมื่อทำทั้งหกแถวแล้วก็จะออกมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่สีของเม็ดถูกตำแหน่งมันก็จะเกิดเป็นลวดลายแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราร้อยเชื่อมให้มันเป็นวงกลมพวงมาลัยขึ้นมานะคะ วิธีร้อยเชื่อมให้เป็นวงกลมเราจะใช้หกเม็ดค่ะ โดยการใส่ข้างละหนึ่งเม็ดก่อนนะคะ จากนั้นให้ไปร้อยเชื่อมกับเม็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ร้อยให้ถูกแถวนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสี่เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะ ให้เราจับมัดแน่นๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นสี่เม็ดแบบนี้ค่ะ ต่อไปหยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นค่ะ ร้อยไปทางขวาหนึ่งเม็ดค่ะ และเอ็นอีกหนึ่งเส้น ร้อยไปทางซ้ายสองเม็ดนะคะ มันก็จะอยู่ในเอ็นสามเม็ด ให้เราใส่หนึ่งเม็ดลงมาแล้วก็มัดค่ะ มัดให้แน่นๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสี่สีแบบนี้นะคะ ต่อไปหยิบเอ็นหนึ่งเส้นมาร้อยไปทางขวาหนึ่ง และเอ็นอีกหนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายสอง แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาแล้วก็จับมัดค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ไปอีกช่องละหนึ่งเม็ด แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะออกมาเป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ เป็นตัวพวงมาลัยสองด้านแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำส่วนที่เหลือมาร้อยเชื่อมประกอบเป็นพวงมาลัยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวมีต่อใน part สองท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ